โหย กลุ้มใจจังเลยอะค่ะ ถ่ายรูปมานะคะ หน้าก็บานนะคะ ตัวก็อ้วนนะคะ แบบว่าไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกายฟิตเนส แล้วก็กินกินกินอย่างเดียว หมูกระทงหมูกระทะนี่กินอย่างเดียวนะคะ ทำยังไงดีคะ ภาพโปรไฟล์ของเราเนี่ยจะได้แบบสวยเด็ดสระตีอะค่ะ แม่วันมีวิธีค่ะ มาค่ะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาใช้ตามแม่วันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อันดับแรกเลยนะ เราจะต้องไปที่ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า You Perfect นี่เลย You Perfect You Can Perfect นี่นะจ๊ะ ปึ๊บ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ให้เรานะคะ เลือกไปที่ปุ่ม Home นะคะ ที่เป็นรูปบ้านด้านมุมขวานี่ก่อนนะ ปึ๊บ นี่เลยนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปที่แต่งภาพค่ะ ไอเอ่ย เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ที่รักจ้าอ่ะ สมมุติว่าจะเอาภาพนี้ สาวน้อยแม่วันคนนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าภาพ original เนี่ยจะมีแบบเอวหนาๆเนาะ เอวหนาๆนะคะ แล้วก็หน้าก็ยังแบบว่า เฮ้ย ยังไม่เรียวเท่าที่ควร เราควรจะเรียวมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ เรียวเรียวเพียวเพียวนะคะ อ่ะ วิธีการนะ ให้เราไปที่คำว่าแต่งสวยจ้ะ แต่งสวยนะคะ แล้วก็ไปที่เกลี่ยผิวเรียบนี่เลยนะคะ เกลี่ยผิวเรียบปรืด เห็นไหมคะว่ามันจะมีตัวนี้ ตัวที่เป็นสีแดงสีขาวเนี่ย เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่ะ ยิ่งมากเท่าไหร่ก็เกลี่ยผิวเรียบมากขึ้นเท่านั้น หนูจะโอเวอร์มากไป หนูก็จะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ย มันไม่ตรงกับปกเนาะ เออ ภาพไม่ตรงกับปก มันดูน่ากลัว อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาให้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกด้านขวามือเลยจ้ะ อ่ะ พอเสร็จแล้วเราจะไปปรับที่รูปหน้าของเราค่ะ ไปที่ปรับรูปหน้าใหม่นะ ปึ๊บ กดเลย เห็นไหมคะว่าเขาคำนวณมาให้เลยนะคะ ซึ่งเราอยากจะให้เรียวกว่านี้ เราก็ถอยหลังเปอร์เซ็นต์เข้าไปเป็นติดลบ หน้าเราจะเลี้ยวเรียว เอาเรียวถึงขีดสุด อันนี้เรียวได้ ถ้าหน้าไม่อยากเรียวทำไงคะ อยากหน้าใหญ่ อ้าว ทำงี้ เห็นไหมคะ หน้าใหญ่ปูดออกมาเลย เห็นไหม กรามมาแล้วค่ะ กรามมาแล้วนะคะ เออ อย่างนั้นก็หน้าเรียวเล็กเข้าไว้นะคะ เอ้ย ตายแล้ว เธอไปทำศัลยกรรมฉีดฟิลเลอร์มาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แต่งเอาค่ะ ใช้แอปค่ะ แอปอะไรคะ ทาง App Store นะคะ <laughs> อ่ะ ติ๊กถูกจ้า อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราต้องการที่จะให้ตัวเราเนี่ย ตอนนี้ตัวยังตันๆอยู่ใช่ไหมคะ เออ ยังเป็นอิชิตันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้เลื่อนไปที่คำว่าสูงขึ้นค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ยืดขึ้นค่ะ จะสูงขนาดไหนดูดีๆนะลูกนะ อย่าให้สูงมากเกินไป เดี๋ยวกลายเป็นเปรตวัด วัดอะไรอ่ะ <laughs> เออ วัดสุทัศน์นะลูกนะ ไม่เอานะคะ อ่ะ ติ๊กถูกค่ะ ทีนี้ปึ๊บ อ้าว สูงแล้วก็ต้องผอมด้วยให้ไปที่ปรับรูปร่างใหม่ คลิก อ่า เห็นไหมคะ มันจะมีลูกศรว่า เธออยากจะให้ผอมหน่อย เธอเอาลูกศรเข้าเลยค่ะ เอาลูกศรเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เอวไม่วันเล็กลงไปแล้วล่ะ โอ้ย เล็กอีก เห็นไหมคะ เรียวสวย อยากให้ตูดเด้ง เอาดึงตูด ลูกดึงตูด ตูดเด้ง เอวเล็กอีกลูก อ่า เอวเล็กตูดเด้ง อุ้ยสวย หุ่นดีมากเลย ทำอะไรมาคะ แม่วันถึงสวยขนาดนี้ อ๋อ แม่วันทาน เอส เอ็ม โกโก้กับ เอส เอ็ม ชานมนะคะ เป็นแบบ low fat ค่ะ ทำให้แม่วันนี่หุ่นเพรียวบางได้ ขายของนิดนึงค่ะของเขาดีไม่หวานอยากบอกต่ออ่ะทีนี้ให้ติ๊กถูกด้านขวามือล่างนะคะแล้วก็ไปที่บันทึกได้เลยจ้ะลูกจ๋า อ่ะเขาจะมีโฆษณานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะเราแบบว่าเราก็ควรจะฟังโฆษณาเขานิดนึงเพื่อเป็นมารยาทนะคะเราเป็นคนมารยาทดีค่ะตัวช่วยเหลือเกื้อกูลอ่ะปิดเข้าไปค่ะลูกฟังโฆษณาและปิดค่ะอ่ะทีนี้รูปเราก็ไปอยู่ในเอ่อ
คุณรู้ไหม ตอนนี้อาจมีลูกค้ากำลังมองหา
ใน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 แกลเลอรี่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะว่าอยู่จริงหรือเปล่าคะแม่วันโกหกหรือเปล่าไม่ได้โกหกค่ะรักขนาดนี้จะโกหกได้อย่างไรคะอ่ะไปที่แกลเลอรี่นะจ๊ะดูซิอยู่ไหม ปึ๊บอันนี้มันรูปอ่ะ อยู่แล้วเรียบร้อยสาวงามของเราอยู่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ใครที่ยังบ่นว่าโอ้ยโปรไฟล์ไม่มั่นใจไม่สวยใช้แอปพลิเคชันนี้แต่งได้เลยนะจ๊ะรับรองค่ะหนูสวยหนูงามหนูเลิศมากเลยแต่อย่าแต่งมากเกินไปโอเวอร์เดี๋ยวกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรรับรองค่ะมีเรื่องดีๆนะคะวิธีการแต่งภาพนิ่งยังไงให้สวยงาม